ะพานนะคะ น้ำก็บ่ค่อยหลายค่ะ ถ้าน้ำหลายก็คือสิมีปลาไหมเอ่ย บ่เบิดดอกค่ะมื้อนี้ แต่ก็พยายามเอาไอ้ที่ว่าสวยงามเนาะค่ะเนาะ อันนี้นะคะ ให้ไปแล้ว เห็นบ่คะ บ่เห็นเนาะ ยายเห็นอยู่ว่างั้น กระรอกน้อยสีเทาๆ สวยงามมากเลย ไปแล้ว ไม่มีปลา โอ้ย ลมบอยๆ เหรอพี่น้อง เย็นซวยๆ อยากนอนเล่นเด้เนาะ นี่ค่ะ จะเป็นโซนสะพานไปแบบนี้นะคะ หมากมาต้องมาแต่งหอยอ้นต้นเต้นๆ อยู่พี่น้อง กินได้บ่นี่ ไม่มีคนถามเลย แถวนี้ ดกอยู่ค่ะ <laughs> เอ้ว ธรรมชาติหลายอยู่ นี่ค่ะ ต้นอันเนี้ยมันจะมีหมากเนาะ เห็นบ่ ดกเต็มต้นอยู่ คือลูกหยังก็บ่ฮู้ เอ้ว ธรรมชาติหลายอยู่ นี่ค่ะ ต้นอันเนี้ยมันจะมีหมากเนาะ เห็นบ่ ดกเต็มต้นอยู่ คือลูกหยังก็บ่ฮู้ ได้เฉพาะที่ยายนาบีเก็บได้เนาะค่ะเนาะ เก็บได้เท่าใดก็เท่านั้น อันนี้มันต้นนี้หยังเนาะพี่น้อง มันสิมีลูกเด้นี่ นะ มีลูกหอยอ่องต้องแองแตงอยู่น่ะเพื่อนๆ หมากมาต้องมาแต่งหอยอ้นต้นเต้นๆ อยู่พี่น้อง กินได้บ่นี่ ไม่มีคนถามเลย แถวนี้ ดกอยู่ค่ะ <laughs> หรือว่าไม่มีหัวอาหาร น่าจะไม่มีหัวอาหารอ่ะ นี่ค่ะ เขาเรียกต้นอะไรคะ ยายนาบีบ่ฮู้อีหลี มันมีหมากเลยค่ะนี่ <laughs> นี่ค่ะ เขาเรียกต้นอะไรคะ ยายนาบีบ่ฮู้อีหลี มันมีหมากเลยค่ะนี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ของสวนสิริจิตเหมือนเดิมจ้า มุมสวยๆ พี่น้อง มีหลายมุมซะเหลือเกิน ถ่ายบ่ไปแล้ว เห็นบ่คะ บ่เห็นเนาะ ยายเห็นอยู่ว่างั้น กระรอกน้อยสีเทาๆ สวยงามมากเลย ไปแล้ว ไม่มีปลา เอ้ว ธรรมชาติหลายอยู่ นี่ค่ะ ต้นอันเนี้ยมันจะมีหมากเนาะ เห็นบ่ ดกเต็มต้นอยู่ คือลูกหยังก็บ่ฮู้ หรือว่าไม่มีหัวอาหาร น่าจะไม่มีหัวอาหารอ่ะ คือหมากอีหยังต้นอีหยังเขาเอิ้นต้นหยัง ดกได้เฉพาะที่ยายนาบีเก็บได้เนาะค่ะเนาะเก็บได้เท่าใดก็เท่านั้น อันนี้มันต้นอีหยังเนาะพี่น้องมันสิมีลูกเด้อนี่ นะมีลูกหอยอ่องต้องแองแตงอยู่นะเพื่อนๆเป็นหมากต้นไม้ชนิดหนึ่งหรือเปล่า นี่ค่ะ คือบักม่วงนี่ คือบักม่วงนี่ค่ะพี่น้อง เหมือนมะม่วงคือหมากอีหยังต้นอีหยังเขาเอิ้นต้นหยัง ดกสะพานนะคะ น้ำก็บ่ค่อยหลายค่ะ ถ้าน้ำหลายก็คือสิมีปลาไม่เอ่ย คือหมากอีหยังต้นอีหยังเขาเอิ้นต้นหยัง ดกเด้ เป็นหมากต้นไม้ชนิดหนึ่งหรือเปล่า นี่ค่ะ คือบักม่วงนี่ คือบักม่วงนี่ค่ะพี่น้อง เหมือนมะม่วง โอ้ย ย่างบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมันกว้าง <laughs> เก็บภาพสวยๆ โอ้ย ย่างบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมันกว้าง <laughs> เก็บภาพสวยๆธรรมชาติหลายอยู่ นี่ค่ะต้นอันเนี้ยมันจะมีหมากเนาะ เห็นว่าดกเต็มต้นอยู่ คือลูกหยังก็บ่ฮู้ หมากมาต้องมาแต่งหอยบนต้นเต้นๆอยู่พี่น้อง กินได้บ่นี่ ไม่มีคนถามเลยแถวนี้ ดกอยู่ค่ะ <laughs> ห้องเลยเนาะแต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นลูกคือหมากอีหยังต้นอีหยังเขาเอิ้นต้นหยัง ดกเด้ ขอบคุณหลายๆในการรับชมคลิปด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้า เด้อ <laughs> กระรอกสวยงามกระรอกหลายตัวอยู่นะนี่ หมากมาต้องมาแต่งหอยบนต้นเต้นๆอยู่พี่น้อง กินได้บ่นี่ ไม่มีคนถามเลยแถวนี้ ดกอยู่ค่ะ <laughs> เป็นหมากต้นไม้ชนิดหนึ่งหรือเปล่า นี่ค่ะ คือบักม่วงนี่ คือบักม่วงนี่ค่ะพี่น้อง เหมือนมะม่วง หรือว่าไม่มีหัวอาหาร น่าจะไม่มีหัวอาหารอ่ะ ไม่ไปแล้ว เห็นบ่คะบ่เห็นเนาะ ยายเห็นอยู่ว่างั้น กระรอกน้อยสีเทาเทาสวยงามมากเลย ไปแล้ว กระรอกสวยงามกระรอกหลายตัวอยู่นะนี่ เป็นหมากต้นไม้ชนิดหนึ่งหรือเปล่า นี่ค่ะ คือบักม่วงนี่ คือบักม่วงนี่ค่ะพี่น้อง เหมือนมะม่วงคือหมากอีหยังต้นอีหยังเขาเอิ้นต้นหยัง ดกสะพานนะคะ น้ำก็บ่ค่อยหลายค่ะ ถ้าน้ำหลายก็คือสิมีปลาไม่เอ่ย นี่จะเป็นทาง นะคะ จะเป็นมุมนี่โซนนี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็น นี่กระรอกกระรอกกระรอกพี่น้องกระรอกนั่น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  <laughs> กระรอกหลายหลายตัวละ <laughs> กระรอกสวยงามกระรอกหลายตัวอยู่นะนี่ นี่ค่ะ นี่จะเป็นทาง นะคะ จะเป็นมุมนี่โซนนี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นคือหมากอีหยังต้นอีหยังเขาเอิ้นต้นหยัง ดกเด้ โอ้ย ย่างบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องเอ้ยมันกว้าง <laughs> เก็บภาพสวยๆเบิดดอกค่ะมื้อนี้ แต่ก็พยายามเอา ไอ้ที่ว่าสวยงามเนาะค่ะเนาะอันนี้ นะคะ เป็นหมากต้นไม้ชนิดหนึ่งหรือเปล่า นี่ค่ะ คือบักม่วงนี่ คือบักม่วงนี่ค่ะพี่น้อง เหมือนมะม่วง นี่ค่ะเขาเรียกต้นอะไรคะยายนะบีบ่ฮู้อีหลี มันมีหมากเลยค่ะนี่ <laughs> โอ้ยลมบ่อยๆเหรอพี่น้องเย็นซวยๆอยากนอนเล่นได้เนาะ นี่กระรอกกระรอกกระรอกพี่น้องกระรอกนั่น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  <laughs> กระรอกหลายหลายตัวละ <laughs> นี่กระรอกกระรอกกระรอกพี่น้องกระรอกนั่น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  <laughs> กระรอกหลายหลายตัวละ <laughs> ไปแล้ว เห็นบ่คะบ่เห็นเนาะ ยายเห็นอยู่ว่างั้น กระรอกน้อยสีเทาเทาสวยงามมากเลย ไปแล้วคือหมากอีหยังต้นอีหยังเขาเอิ้นต้นหยัง ดก นี่ค่ะเขาเรียกต้นอะไรคะยายนะบีบ่ฮู้อีหลี มันมีหมากเลยค่ะนี่ <laughs> นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ของสวนสิริจิตเหมือนเดิมจ้า มุมสวยๆพี่น้องมีหลายมุมซะเหลือเกิน ถ่าย กระรอกสวยงามกระรอกหลายตัวอยู่นะนี่ นี่ค่ะ นี่กระรอกกระรอกกระรอกพี่น้องกระรอกนั่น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  <laughs> กระรอกหลายหลายตัวละ ม่วงเลยเนาะแต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็นลูก โอ้ยลมบ่อยๆเหรอพี่น้องเย็นซวยๆอยากนอนเล่นได้เนาะ เอ๊ะ เขาเรียกต้นอะไรคะ โอ้มีกระรอกน้อยด้วยโอ้มีกระรอกน้อยด้วยนั่นนั่นนั่น ไปแล้วกระรอกน้อย โอ้ยลมบ่อยๆเหรอพี่น้องเย็นซวยๆอยากนอนเล่นได้เนาะ ลูกอะไร นี่ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่จะเป็นทาง นี่ค่ะ จะเป็นมุมนี่โซนนี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้จะเป็นห้องเลยเนาะแต่ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะ เป็น กระรอกสวยงามกระรอกหลายตัวอยู่นะนี่ นี่ค่ะ โอ้ยลมบ่อยๆเหรอพี่น้องเย็นสวยๆอยากนอนเล่นได้เนาะ ได้เฉพาะที่ยายนาบีเก็บได้เนาะค่ะเนาะเก็บได้เท่าใดก็เท่านั้น อันนี้มันต้นนี้อย่างเนาะพี่น้องมันสิมีลูกได้นี่ นะมีลูกหอยอ่องต้องแองแตงอยู่นะเพื่อนๆไม่ไปแล้ว เห็นบ่คะบ่เห็นเนาะ ยายเห็นอยู่ว่างั้น กระรอกน้อยสีเทา